คำลาข้าวบูชาพระ เสสัง มังคลัง ยาจามิ หรือเสสัง มังคลายาจามิ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะ มาพูดคุยกับท่านผู้ชม ในประเด็นหัวข้อเรื่อง คำลาข้าวบูชาพระ หรือ คำลาข้าวบูชาพระพุทธ ซึ่งคลิปก่อนหน้าโน้นผมเองก็จำไม่ได้ว่าผมเคยทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับ ข้าวบูชาพระพุทธ ว่าจะประเคนหรือไม่ประเคน ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ชมลองย้อนกลับไปชมดูนะครับในคลิปนั้นมีเนื้อหาว่าอย่างไร สำหรับคลิปนี้ วันนี้หยิบ เกี่ยวกับคำลาข้าวบูชาพระหรือว่าคำลาข้าวบูชาพระพุทธ ที่เรารู้จักกัน มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ อยู่บริเวณด้านหน้าของบ้าน น้องสาว ด้านหน้าของผมนี่ก็จะเป็นถนนนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะหันหน้าเข้าหาถนน ทางทิศตะวันตก ฝั่งด้านหน้าก็มีรถผ่านไปผ่านมา รถยนต์บ้างรถเครื่องบ้าง ก็ คงไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชม ในฝั่งขวามือนี่ก็จะมี นกขุนทอง ของพ่ออยู่หนึ่งตัว บรรยากาศตอนนี้ก็เรียกว่าเป็นบรรยากาศสดๆเลยนะครับท่านผู้ชมอยู่บริเวณ ด้านหน้าของบ้านน้องสาว อย่างที่ผมเรียนกับท่านผู้ชมว่าผมแวะมาบ้านเกิดเมืองนอนเยี่ยมคุณพ่อเยี่ยมน้องสาวเพื่อที่จะได้เตรียมตัวเดินทางไปที่ วัดมงคลทับครอพิจิตรในวันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมนี้ ก็ขอเอื้อเชิญชวนแฟนรายการท่านใด ภาคกลางก็ดีในตัวจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรก็ดีหรือว่าอยู่จังหวัดอื่นก็แล้วแต่ถ้าประสงค์จะไปร่วมบุญกับผมก็ขอเชิญนะครับที่วัดมงคลทับคล้อพิจิตร ในวันที่ สิบแปด สิบเก้า มีนาคมนี้ ในโอกาสที่มาพักผ่อนอย่างนี้ก็เลยหาเรื่อง สบายๆมาพูดคุยกับท่านผู้ชม ก็คงไม่เครียดเกินไปนะครับท่านผู้ชมครับเรื่องที่หยิบมาพูดคุยกับท่านผู้ชม เพราะว่าคำเหล่านี้มันอยู่กับวิถีชีวิตของคนไทยเราอยู่แล้ว โดยเฉพาะข้าวบูชาพระพุทธที่เราจัดบูชาไว้เนี่ย ตามหลักแล้วจะเห็นว่าข้าวบูชาพระพุทธนั้น ตั้งบูชาไว้เฉยๆบนโต๊ะที่จะเตรียมไว้ ก็นำไปบูชาไว้โดยไม่ต้องประเคนก็ได้หลักการนะครับ แต่ว่าตามวัฒนธรรมของพี่น้องบางพื้นที่เนี่ยนิยมประเคน อย่างเช่นผมเคยได้ยกกรณีตัวอย่างว่าวัฒนวัฒนธรรมของพี่น้องล้านนานั้น นิยมประเคนข้าวบูชาพระพุทธนะครับอันนี้เราก็ต้องดูแต่ละบริบทของพื้นที่ สำหรับประเด็นที่จะนำมาพูดคุยกับท่านผู้ชมเนี่ย ในวันนี้ก็จะมีอยู่สองคำก็คือคำบูชาข้าวพระพุทธเนี่ย หลายท่านคงเคยได้ยิน นะครับว่า หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีการแล้วเนี่ยจะต้องมีการลาข้าวบูชาพระ ตัวข้าวตัวคำลาข้าวบูชาพระนี่แหละครับท่านผู้ชมครับที่หยิบมาพูดคุยกันในประเด็นนี้ในวันนี้ เนื่องจากว่า ผมมั่นใจว่าท่านผู้ชมทุกท่านนั้นเคยได้ยินหรือ รู้จักและเคยใช้ด้วย คำลาข้าวบูชาพระ จะมีอยู่สองชุดคำนะครับที่เราได้ยินกัน มีชุดคำอะไรบ้างชุดคำที่หนึ่งก็คือ เสสัง มังคลัง ยาจามิ เคยได้ยินแล้วนะครับท่านผู้ชมเสสังมังคลังยาจามิ พจนานุกรมปี สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง ได้ให้ความหมายของคำว่าลาข้าวบูชาพระไว้ว่า ลาข้าวพระ หมายถึงทำพิธีอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อถอนสำรับ สำหรับพระพุทธ ยกมือประนมขึ้น พร้อมกับกล่าวคำว่าเสสังมังคลังยาจามิ นี่พจนานุกรมให้ไว้นะครับ คราวนี้เมื่อแปลล่ะ แปลก็จะแปลได้อยู่สองแบบครับ แบบที่หนึ่ง ก็คือ ยาจามิเป็นกริยา แปลว่าข้าพเจ้าขอ มังคลังซึ่งมงคล เสสังที่เหลือ แปลโดยความก็คือว่าขอมงคลที่เหลือ ซึ่งมงคลที่เหลือในกรณีนี้ก็หมายถึง ข้าวบูชาพระนะครับ แบบที่สองก็คือ <coughs> ยาจามิข้าพเจ้าขอเสสัง ซึ่งส่วนที่เหลือมังคลังอันเป็นมงคล แปลโดยความก็คือขอส่วนที่เหลืออันเป็นมงคล นี่คำลาข้าวบูชาพระในชุดที่หนึ่ง คำลาข้าวบูชาพระในชุดที่สองว่าอย่างไร คำลาข้าวบูชาพระชุดที่สองก็คือ เสสังมังคลายาจามิ บนหลังคากันท่านผู้ชม นี่นกพิราบพยายามจะมาทำรังอยู่ตอนนี้ก็เดือดร้อนพอสมควร อ๋อด้านหลังคามีแต่นกเต็มไปหมดเลย ยังไม่พอส่ง มลพิษภาวะด้วยนะครับท่านผู้ชม ที่เต็มไปหมดเลยอ่ะเรามาว่าของเราต่อครับ <coughs> ขออภัยท่านผู้ชมนะครับเนื่องจากว่าผมไม่สบายหวัดมาตั้งแต่วันที่สี่มีนาคมป่านนี้ก็ยังไม่หายขาดเลยครับท่านผู้ชม ยังไอยังเป็นน้ำมูกอยู่ อ่ะ อ่ะนกขุนทองว่าไปนะครับ <laughs> เรามาว่ากันต่อครับท่านผู้ชมครับ ชุดคำลาข้าพระพุทธชุดที่สองก็คือเสสังมังคลายาจามิ แปลได้ว่ายาจามิ ข้าพเจ้าขอเสสังส่วนที่เหลือ มังคลาจากสิ่งอันเป็นมงคล จาก คำลาและจากคำชุดคำที่ยกมาเป็นตัวอย่างกับท่านผู้ชมครับก็พิจารณาด้วยเหตุด้วยผลตามหลักภาษาบาลีแล้วจะเห็นว่า เสสังมังคลังยาจามิ จะเพราะกว่า คำว่าเสสัง มังคลายาจามิ มีเหตุผลอะไรล่ะ ก็มีเหตุผลประกอบอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ <coughs> ข้อที่หนึ่งก็คือยาจามิเนี่ยแปลว่าย่อมขอ ประธานก็คืออาหังอยู่แล้วเหมือนกัน คำแรกเนี่ยไม่ต่างกันครับเหมือนกันเลยยาจามิ ยาจามิแปลว่าข้าพเจ้าย่อมขอ เสสังส่วนที่เหลือ ชุดคำลาข้าวพระชุดที่สอง เสสัง มังคลายาจามิ แปลได้ว่า ยาจามิข้าพเจ้าขอ เสสังส่วนที่เหลือ มังคลาจากสิ่งอันเป็นมงคล ซึ่งเมื่อพิจารณาประกอบด้วยเหตุและผลแล้ว รวมทั้งหลักภาษาบาลีแล้วจะเห็นว่า ชุดคำลาข้าวพระ ที่เพราะ และก็เหมาะสมที่สุดก็น่าจะเป็นประโยคเสสังมังคลังยาจามิ ทำไมล่ะ มีเหตุผลอะไรหรือเปล่าก็ขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ชมและพูดคุยร่วมกันอย่างนี้ครับว่า ข้อที่หนึ่งก็คือ ยาจามิ ย่อมขอหรือว่าขอเนี่ย เป็นสกรรมกิริยา ก็คือกิริยาที่เรียกหากรรม จะต้องมีกรรมมารองรับครับ ข้อที่สอง กรรมที่มารองรับคำว่ายาจามิ ก็คือคำว่ามังคลัง ซึ่งก็แปลว่าซึ่งมงคล และต้องเป็นทุติยาวิภัตติ ทุติยาวิภัตติเนี่ยก็จะแปลได้สี่คำก็คือ ซึ่งสู่ยังสิ้นอยู่สี่คำครับท่านผู้ชม เป็นหลักการแปลของ วิชาภาษาบาลีในทุติยาวิภัตติ ข้อที่สาม เสสังส่วนที่เหลือ เป็นคำคุณศัพท์ครับ ก็ขยายนามของคำว่ามังคลัง และต้องเป็นทุติยาวิภัตติเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าเสสังเป็นทุติยาวิภัตติ มังคลังก็เป็นทุติยาวิภัตตินะครับ ข้อสุดท้ายก็คือ ข้าวบูชา พระ ไม่ใช่เครื่องเซ่นเครื่องสังเวย ดังนั้นไม่ใช่ขอส่วนที่เหลือ อันเป็นมงคล จะต้องขอมงคลในส่วนที่เหลือต้องกลับกันนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือความหมายของ ข้าวคำลาข้าวบูชาพระพุทธ และท่านผู้ชมล่ะครับเคยใช้บทไหน เสสังมังคลังยาจามิ หรือ เสสังมังคลายาจามิ และท่านผู้ชมท่านอื่นล่ะครับ ที่เคยใช้ก็ดีไม่เคยใช้ก็ดี ท่านมีความคิดเห็นประการใด ในเรื่องของคำลาข้าวบูชาพระนะครับสำหรับส่วนตัวผม มองว่าประโยคที่สอดคล้อง ไม่ว่าจะเป็นตามหลักภาษาบาลี ความเพราะของวิชาภาษาบาลี ผมมองว่า ชุดคำที่หนึ่งก็คือเสสังมังคลังยาจามิ ถูกหลักภาษาและเพราะที่สุดครับท่านผู้ชมก็ลองแสดงความคิดเห็นกันมานะครับท่านเคยใช้อย่างไร และก็มีความเข้าใจในชุดของคำลาข้าวบูชาพระอย่างไรนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้หยิบประเด็นนี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมก็คงไม่เครียดเกินไปนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเวลาประกอบพิธีเนี่ยถ้ามีคนบอกว่า เชิญท่านไปลาข้าวบูชาพระครับท่านจะใช้บทหนึ่งหรือบทสองแบบหนึ่งหรือแบบสองก็แล้วแต่ท่านละครับท่านผู้ชมครับผมเพียงแต่ว่านำเกร็ดเหล่านี้มาพูดคุยกับท่านผู้ชมและท่านผู้ชมมีข้อคิดเห็นประการใดก็แสดงทัศนะกันมานะครับภายใต้หัวข้อวิชาการเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับผมวันนี้นำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ